อ่ะโอเคคุยเรื่องบล็อกกับตัวหนังสือที่มันเบลอหรือมันอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในทีมผู้สร้างเนี่ยจะรู้กันว่าการที่จะตีเหรียญทองคำเนี่ยก็ต้องมีเงินซื้อทองคำช่วงนั้นปัจจัยอาจจะยังไม่มีอาจจะต้องตีเหรียญทองแดงไปก่อนทองเหลืองไปก่อนอัปปาก้าไปก่อนเนื้อนวะไปก่อนพอเก็บตังค์ได้ก็ค่อยมาตีเหรียญทองคำซึ่งบล็อกเนี่ยพอผ่านการตีแล้วจะเกิดการสึกอยู่แล้วทองแดงทองเหลืองยังไม่เท่าไหร่ถ้าไปเจออัปปาก้าเมื่อไหร่นวะเมื่อไหร่สึกแน่นอนพอบล็อกเริ่มสึกช่างเนี่ยก็จะถอดบล็อกออกมาเพื่อจะตีเหรียญทองคำแต่ตัวหนังสือแบบมันสึกแล้วแต่บล็อกก็เกิดมีหลุมมีตำหนิมีอะไรบ้างเขาก็จะใช้หินน้ำมันในการขัดมันก็จะเกิดริ้วรอยที่แตกต่างออกไปเขาก็แค่มาแต่งบล็อกปรับหน้าบล็อกเฉยๆแต่ตัวหนังสือมันก็เบลอได้ตามปกติอันนี้หลักเกณฑ์นี่คือบล็อกบล็อกก็ต้องถูกเก็บรักษาทาน้ำมันเก็บไว้นะครับสมมุติว่าบล็อกเนี้ยมันถูกตีทองแดงไปประมาณสักพันเหรียญสองพันเหรียญสามพันเหรียญเนี้ยแล้วก็ตีอัปปาก้าซึ่งอัปปาก้ามันแข็งอยู่แล้วก็ตีไปเนี่ยบล็อกมันก็เกิดการสึกแต่คราวนี้เราจะมาตีทองคำจะถามว่าทองคำจะคมเหมือนเหรียญแรกๆไหมไม่เหมือนครับนอกจากจะต้องเอาบล็อกไปแต่งใหม่ถ้าเอาบล็อกไปแต่งใหม่เนี่ยพิมพ์ก็ผิดเพี้ยนตำหนิก็แตกออกไปเขาช่างก็จะทำการขัดเท่าที่ขัดได้
พี่ ไอ้ทองคำเหรียญนั้นมันเส้นเสี้ยนมันเยอะมันเพราะอะไรพี่
จากที่ผมสันนิษฐานนะก็เกิดจากการที่เอาถอดบล็อกออกมาแล้วมาขัดพื้นผิวบล็อกอาจจะเกิดรูเกิดหลุมพอโดนน้ำกรดเนี่ยเกิดหลุมคราวนี้ทองคำอยากจะให้สวยก็ต้องมีการขัดบล็อกอาจจะต้องใช้หินน้ำมันหรือตะไบหรืออะไรก็ตามซึ่งช่างสมัยก่อนอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้หินน้ำมันซึ่งพอขัดไปแล้วเนี่ยเสี้ยนหลังขัดเนี่ยมันไม่เหมือนเหรียญแรกอยู่แล้วแต่สุดท้ายทุกเหรียญไปตายด้วยตัวตัดเพราะว่าตัวตัดไม่ได้เปลี่ยนตัวตัดเหมือนกันตัว
จบที่จบจบที่ตัวตัด
จบที่ตัวตัด
ตัวตัดก็คือเครื่องนี้ใช่ไหมพี่
ครับง่ายๆนะครับสมมุติว่าตัวตัดตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้มีเส้นขีดลงไปเล็กๆเวลาตัดณตำแหน่งเนี้ยก็จะมีเส้นขีดที่เป็นหลุมทุกเหรียญเหมือนกันหมด
ตัวตัดแต่งได้ไหมพี่ให้มันให้มันเหมือนกันได้ไหม
โอ้ใครจะไปนั่งทำอธิบายง่ายๆอันนี้ตัวตัดนะครับถ้าซูมดูข้างในเนี่ย มันจะมีเส้นเล็กๆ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 อยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีสองขีดสามขีดสี่
ฮะ แล้วเขาบอกเขาบอกตัวตัดมันมี เอ ไอ ทำได้ไหมหรือว่าไม่
เครื่อง milling จะไป milling ด้านนี้ได้หรือเปล่า
อืม
ต้องถามโอเคถ้าเกิดหน้าเนี้ยผมจบวิศวะมาด้วยนะคือหน้าเนี้ยมันเหมือนได้
อ๋อ
ซี เอ็น ซี มันเหมือนมันเหมือนกันได้มันพอแต่งกันได้แต่ด้านข้างเนี่ยมันจะทำเก๊ยังไงแทงร่องมันก็ต้องค่อยๆแทงค่อยๆแทงค่อยๆแทงโอเคช่างฝีมืออาจจะเป็นไปได้แต่ถามว่า ระยะห่างเนี่ย มันจะเป๊ะขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้
แล้วสรุปพี่เหรียญนั้น
ผมดูไม่เป็น
<laughs>
แต่ จบที่ตัวตัด
อ๋อจบที่ตัวตัดโอเคครับ <laughs>